วันนี้เรามาทำกระโปรงหางปลากันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นหางปลาพิเศษหน่อยนะคะ จะเรียกว่าหางปลานกยูงก็ได้นะคะ หรือว่าจะเรียกหางปลากัดก็ได้ เพราะมันจะสะบัดระบานมากกว่าหางปลาปกตินะคะ เริ่มจากนำกระโปรงมานะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังทำเหมือนกันนะคะ แต่ไผ่จะแสดงให้ดูเฉพาะชิ้นหน้านะคะ แบ่งกระโปรงนะคะ ออกแบ่งครึ่งเลยนะคะ แบ่งครึ่งเลย จะเก็บความสอบเหนือเข่าช่องละหนึ่งเซน แล้วก็เพิ่มความบานช่องละสิบเซนนะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ตรงสีเขียวนั่นคือสิบเซนนะคะ เมื่อแปะครบสิบเซนแล้วนะคะ จากนั้นมาแบ่งตรงรอยต่อรอยคอดนะคะ แบ่งแล้วก็ขีดตรงกลางลงมาถึงชายเลยนะคะ จากนั้นตัดค่ะ ตัดตรงรอยรอยรอยเข่าเนาะ รอยคอดเข่า มันจะเป็นเหนือเข่าอะค่ะ ไม่ไม่ตรงหัวเข่านะคะ อ่า จากนั้นเราแยกแบบนี้เลยค่ะ แบบตัวอย่างเลยนะคะ ทำทั้งสองชิ้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แยกออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เอาเมื่อกี้ไผ่ลืมนะ เราจะแยกตรงนี้เป็นช่องๆนะคะ สี่ช่องหรือห้าช่องแล้วแต่ความยาวกระโปรงนะคะ กระโปรงตัวนี้จะประมาณครึ่งน่องถึงจะสวยนะคะ อ่ะ จะแบ่งสี่หรือห้าชิ้นก็วัดกันเอานะคะ จากนั้นเราจะตัดแบ่งตรงนี้ออกอีกนะคะ ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อเพิ่มเพิ่มความบางของเขาให้ smooth นะคะ ถ้าอยู่ๆเราขีดมันอาจจะแข็ง เราจะเพิ่มแบบนี้นะคะ ช่องละหนึ่งเซนนะคะ แยกออกช่องละหนึ่งเซนแบบนี้เลยนะคะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตัดอันนี้ออกเลยนะคะ จะได้เป็นข้างหน้าสี่ชิ้นนะคะ ข้างหลังสี่ชิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ปลายของมันจะย้วยมากเป็นพิเศษนะคะ จะค่อนข้างสะบัดปลายเลย ผ้าต้องนิ่มนะคะแต่อย่าบางนะคะ ผ้าผ้าบางมันจะมีปัญหาเรื่องตะเข็บนะ ผ้าบางตะเข็บเยอะมันก็จะเย็บยากนะคะ แล้วก็อาจจะมีการรั้งได้ เราก็ใช้ผ้าที่มันมีน้ำหนัก แต่ว่าไม่ใช่ผ้าบาง เข้าใจกันนะคะ ก็คือผ้าที่มันมีน้ำหนัก แต่ว่าไม่จำเป็นต้องบางพลิ้วเหมือนชีฟองแบบนั้นนะคะ อ่ะ เอาละเราก็ตัดแต่งซะเขาให้โค้งสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ทำทั้งสองชิ้นให้เหมือนกัน แล้วก็ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะจากนั้นเรามาต่อกันนะคะ เราก็จะได้กระโปรงปลายสะบัดแบบนี้เลยล่ะค่ะ